ด้วยแรงศรัทธาป๋องสุพรรณสร้างเหรียญรุ่นกตัญญูรุ่งเรืองรายได้ทั้งหมดมอบให้วัดเขาตาเงาะอุดมพร ส่วนด้านติ๊งโน๊ตสร้างพระปิดตาจัมโบ้รุ่นเหนือดวงพร้อมทีมงานสะพานบุญถวายเงินหนึ่งล้าน หากพูดถึงการเข้าวัดทำบุญคงเป็นเรื่องปกติของเซียนพระชื่อดังป๋องสุพรรณอย่างล่าสุดก็เพิ่งไปร่วมบุญและทำพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลพระปิดตาจัมโบ้รุ่นเหนือดวงมหาเศรษฐีและลูกเขยอย่างติ๊งโน๊ตทิติพงศ์พร้อมทีมงานสะพานบุญได้ถวายเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทให้กับหลวงปู่จือวัดเขาต่างเงาะอุดมพรจังหวัดชัยภูมิค่ะ
หลวงหลวงปู่คะพูดถึงงานในวันนี้หน่อยค่ะประชาชนแบบลูกศิษย์ลูกหามาเยอะแยะมากมายเลย
ไม่ได้บอกไผเราเขามาเอง
อ๋อ
เนาะตามปองด้วยเนาะ ก็มาก็ธรรมดาเนาะลูกศิษย์
มาทุกปี
รับเขาท่านรับเขานั้น ปองนี่
เป็นมงคล
เนาะ มาทุกทุกทุกปีแล้ว
วันนี้โรงทานก็เกือบพันโรงทานเหมือนกัน
เออไปกินขนมเลยไป กันได้ เนาะ นึกว่าคนบ้านนอกไม่จันเป็นคนบ้านนอกด้วยนะ
ครับ
คนกรุงเทพด้วยนะ เมืองเทพด้วยนะเนาะ ชื่อเนาะชื่อใครมันดีเนาะชื่อแบบนี้มันดีวะดังเลย
ค่ะ
ครับ
ครับ
เนาะ
โอเค
อ่ะมีอะไรอีกไหม
เขาไปสัมภาษณ์เขาจ้ะ แล้วไปเบิ้งเลยไปเองเนาะ เด็กน้อยอยู่นั้นมันตอนนี้มันอยู่รถนั่นแหละแต่มันเลิกงานไม่ช่วยงานปู่เลยวันนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็
อ่าสุดท้ายแล้วหลวงปู่ให้พรแฟนๆที่ชมอยู่หน่อยค่ะ
เนาะควรได้ให้อายุวันโนสุขังพลัง คิดแต่สิ่งที่ดีปรารถนาดีให้มีความสุขความเจริญสมใจนึกได้ทุกคนทุกคนได้
อ่า
อืมโชคดีตลอดปีตลอดชาติปลอดภัยแคล้วคลาดเงินทองเหลือกินใส่ดูมันหาว ขยันเด้อบ่ขยันคิดไว้เด้อ
สาธุค่
ครับ
คนขี้แก่
ะ
สาธุ
เด้อ
ครับไป
โอ้หลายช่อง
ไปเลย